ก็ฉลามขาวใส่มงคลให้ครับนะครับ นะครับกำลังจะขึ้นเวทีครับต่อยคู่แรกครับ โอเคเรียบร้อยยังคาถา คาถาใส่ไปยังแจ้งเกิดแน่วันนี้อ่า โอเคครับฉลามขาวครับต่อยคู่แรกครับ ไหว้ครูครับ
คู่แรกห้ายกตามกฎหมายมวยสองพักสองท่านเปียก และคู่ที่สองนกกระจิบสิทธิอุดมชัยกับที บี พี เค มวยไทยครับคู่ที่สามภูผาศักดิ์ชานุกับยันแดงเล็กศักดิ์ของสิงห์วางแล้วสองหมื่นครับ ชกข้างละหมื่นรวมแล้วสองหมื่นคู่ยันแดงเล็กคู่ที่สาม มวยคู่ที่สี่เพชรสุดา สิทธิอุดมชัยกับนันทิดาสิทธิผาเด็กนะเตรียมด้วยครับ จอมโหดมาหรือยังครับจอมโหดค่ายมวยจอมโหดมวยไทยครับมาเกลียวมาหรือยังครับ พี่น้องแฟนมวยที่อยู่ด้านนอกครับตอนนี้มวยกำลังไหว้ครูอยู่คู่แรกครับ และคู่ที่สองนกกระจิบสิทธิอุดมชัยกับที บี พี เค มวยไทยคู่ที่สามรางวัลพิเศษสองหมื่น ภูผาศักดิ์ชานุกับยันแดงเล็กศักดิ์ของสิทธิ์ และคู่ที่สี่กับเพชรสุดาสิทธิอุดมชัยกับนันทิดาสิทธิ์มาเด็ก ยกที่หนึ่งของมวยคู่แรกครับ
ยกแรกครับ เอ๊บังกันดิลาม ยกแรกครับฉลามขาวอเทพสุภาฝ่ายแดงครับ เตะเลยลามเตะเลยเอาเตียเลยเอาเตียเลยลาม ออกเตียเลยออกเตียเลยเด้ ออกตีนเลยออกตีนเลย โอ้เฮ้ยเตงล่างเตงล่างเอาดิโอ้เฮ้ย ออกตีนเลยออกตีนเลย อ่าใกล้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  เอาดิ ใกล้เลยใกล้เลย เด้ใกล้ใกล้ใกล้ บังดิโอ้เฮ้ยเด้ ออกตีนเลยลามออกตีนเลย โอ้เฮ้ย เด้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  มาแล้วกว่า
มาดีมาดี
โอ้เฮ้ย
มาด้วยหนึ่งสองตีน
โอ้เฮ้ย เด้เด้โอ้เฮ้ย
ตีน
โอ้เฮ้ยใกล้ๆลามเข้าใกล้
สองหนึ่งสอง ตีนลูกตีน
ออกเตียนเลย ออกเตียนเลยออกเตียนออกเตียนออกเตียน
ไปดิ
โอ้ยโอ้ย
มวยคู่แรกนะ
โอ้ยเด้เด้เด้
เข้ามา ครับพี่น้องแฟนมวยที่อยู่ด้านหน้า
ดีดีเยี่ยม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 
หลามไม่มีอะไรเลยแม่งไม่มีอะไรเลยเข้าใจเปล่า
หลามสู้เขานะสู้มานะรู้ป่ะ
ฟังกูทีฟังกูที
อ่ะต่อยต่อยแล้วออกตีนใกล้ๆนะเตะใกล้เลยหลาม หลามเตะให้มันโดนเขา เตะไม่โดนมันเหนื่อยนะรู้เปล่าเออเตะให้โดน
ใกล้
เออออกใกล้เลยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ๆมันไม่มีมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย
มาพร้อมแล้วทั้งสามโปรโมเตอร์
เตะใกล้นะหลามนะ
ดีๆพี่น้อง
หลาม
ในเขตของ
ต่อไปยกสองครับ ฝ่ายแดงฉลามขาวอเทพสุภาครับ ใกล้ใกล้ใกล้ โอ้ย เด้เด้เด้เตะให้โดนเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาตีนเลยเอาตีนเลย โอ้ยก้าวดิหลามก้าวดิ ก้าวดิ โอ้ย เด้เด้หลามโอ้ยโอ้ย เด้เด้เด้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอาตีนโอ้ย โอ้ย เด้หลามเด้เด้เด้ โอ้ย หลามอ่าบังกันดิ อ่า เดี๋ยวนี้หลาม เด้บังอยู่ โอ้ย เด้บังอยู่เด้บังอยู่ ออกตีนหลามกินโอ้ยก้าวหน่อยก้าวหน่อยก้าวหน่อย ก้าวลึกก้าวลึกก้าวลึก โอ้ยโอ้ย ออกตีนออกตีนออกตีน โอ้ยเด้ ออกตีนออกตีนโอ้ยออกตีนโอ้ยก้าวหน่อยก้าวหน่อยก้าวหน่อย ก้าวเตะก้าวเตะใกล้ก้าวเตะใกล้ โอ้ยเด้ ออกตีนโอ้ย โอ้ยโอ้ย ออกตีนละ ออกตีนเลยออกตีนเลย เอาดิก้าวดิก้าวดิก้าวดิ ก้าวใกล้ดิเด้ ก้าวดิก้าวดิหลัง โอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใกล้ๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยออกตีนออกตีน ออกตีนหลัง ใกล้ๆหลังใกล้ เอ้ยใกล้ๆเลยใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ ใกล้ๆหลามเตะใกล้เนี่ยโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ ยมเยี่ยมเยี่ยม เทใกล้เทใกล้ ใกล้ใกล้นี่หลามโอ้โห หมดยกสองครับหมดยกสอง หลามออกมาเยอะๆหลาม ฟังครูนะเตะใกล้ๆรู้เปล่าเตะไม่โดนมันเหนื่อยนะรู้เปล่า ถ้าเตะโดนแล้วไม่เหนื่อยก้าวลึกๆรู้เปล่า จังหวะเขาดึงอ่ะเตะให้โดนรู้เปล่าหลาม นะเออเตะไม่โดนมันจะเหนื่อยนะ รู้เปล่า ใกล้ๆเลยนะ
เอาหมัดด้วยเอาหมัดด้วย
หลาม หลาม หลามชนะเขานะครับต่อยอย่างนี้ชนะเขานะรู้เปล่า เออตั้งใจนะอย่ายอมเขานะ
ย้ำนิด
อย่ายอมเขานะรู้เปล่า ต่อไปต่อไปยกสามครับ ต่อไปยกสามครับฉลามขาวฝ่ายแดงครับ อเทพสุภาวันนี้ น่าจะแจ้งเกิดนะครับดูก่อนครับอ่า ดูครับยกสามครับ โอ้โห บังเลยบังเลย เย็นเด้เย็นเด้เสียมือ เด้ เด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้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  เด้เด้เด้เฮ้ย ดีมากดีมาก เอาก้าวดิก้าวลึกๆก้าวลึกก้าวลึก พี่พี่เออต่อยดีหลามด้วย ก้าวดิก้าวดิก้าวดิ เด้เด้ เด้ เด้ใกล้หลาม ใกล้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 โอ้ยเด้ ใกล้ใกล้ หาจังหวะออกใกล้ใกล้เอากินกินโอ้ยนี่เอากินเอากิน โอ้ยโอ้ย ดีหลามเด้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  ดีหลามเด้ ใกล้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  เออ บังเนี่ยหลามบังเนี่ย โอ้ยเด้ เด้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยใกล้หลาม ใกล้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  ใกล้โอ้ยใกล้ โอ้ย เด้ ใกล้ใกล้ใกล้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเด้เด้โอ้ย เอากินหลาม เอากินไป ใกล้ๆ ดี ดีดีดีหลามดีดีดีหมดยกสามครับ
และคู่ที่สี่เพชรสุดา
หลาม
สิทธิ์อุดมชัยกับอันธิดา
หลามตอนนี้ชนะเขาอยู่นะรู้ป่ะได้เปรียบเขาอยู่รู้ป่ะ นะอย่ายอมเขานะรู้ป่ะ ต่อย
ไทยนะครับ
เตะใกล้ๆนะ
มวยใครมาก่อน
รู้ป่ะเก่งแล้วเก่งแล้วต่อยดีนะรู้ป่ะอ่านี่แหละ
อย่านี่
ต่อยดีแล้ว
อย่าไปลอยเขาออกดิเราออกก่อนดิอย่าไปรับ
เวลาเตะเตะใกล้ๆรู้ป่ะหลามก้าวลึกๆนะ ดีต่อยดีอยู่อ่ะก้าวลึก
ยกนี้พี่ขอยกเดียวนะเดินให้สุดนะ
ๆหลามถ้ายกนี้ยกยกนี้ถ้าเราทำได้เราชนะเราก็ยกห้าเราก็ต่อยสบายนะ
สบายนะ
เออนั่นแหละโต้ตลอดบังให้อยู่นะรู้ป่ะดีละต่อยดีละต่อยดีละ ต่อไปยกสี่นะครับ
สนับสนุนนะครับ
ต่อไปยกสี่ครับฝ่ายแดงฉลามขาวอ.เทพสุภาครับ
บางบัวครับ
อ่าวันนี้มาต่อยในบ้านนะครับแถวบางวัวบางปะกงครับ
ยาสิงห์บางบัวนะ หลายท่านเลยนะ
โอ้โห เด้ เด้ อ่า ขู่ไว้ขู่ไว้ โอ้ย ฟันฟันศอกดู โอ้โห ขู่ไว้ โอ้ยโอ้ย ดี ดีหลับดิขวางไว้ ขวางไว้โอ้โห แล้วมากินมากินมากิน เอากิน เอากินโอ้ยเอากินเอากินเอากิน เอากินโอ้ย โอ้ยดันไว้ ดันไว้เออโอ้ยเอากินแล้วเอากิน เอากิน เอ้ยเอากินเอากิน เอ้ย เอากินแล้วเอากิน เอากินเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอากิน เด้ เอากินเอากิน เด้เด้ โอ้ย เอากินแล้วเอากิน เอ้ย เอ้ย เอ้ยไปด้วยนะไปด้วย ไป เอ้ยดี หลัง หลังเอากินดิหลัง เอากินดิเร็ว เอากินดิเร็วเอากินดิ เอ้ยเฮ้ยเอากินดิแล้วเอากินเอ้ย เอ้ย เอากินดิเร็ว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 หลัง ต่อยดิต่อยแล้วเอากินดิ หลัง เอ้ยเอ้ย ออกตีนเลย เอ้ยออกตีนแรง อ๋อหมดยกสี่ครับหมดยกสี่ครับดูยังไม่ออกครับใครชนะยังไม่รู้ใครชนะเลยครับยกนี้ครับยกสี่ครับหมดยกสี่ ต่อไปยกห้าครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้าย
ดูยังไม่ออกเลยครับ ใครได้เปรียบยังไม่รู้เลยครับ สามยกได้เปรียบแต่ยกเมื่อกี้ดูเสียเปรียบเขาครับ เอาดิเอ้ยเอ้ยใกล้ๆแล้วใกล้ๆเลย เอ้ย ออกตีนเลย ออกตีนเลยนะออกตีนเลย ฮีบเอ้ยออกตีน เอาดินะออกตีนเลยออกตีนเลย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ตีตีตีเอ้ย ออกตีนออกตีนออกตีน เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ออกตีนออกตีนออกตีน เอ้ยใกล้ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ละเอ้ยเด้เด้ละเอ้ย เอ้ย ฮีบฮีบเอ้ยออกตีนละออกตีนเอ้ยออกตีนละเอ้ยดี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  เด้เด้เด้ละฮีบฮีบพอแล้วละพอแล้ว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  แล้วพอแล้วเอ้ย เอ้ย เออเออเด้แล้วพอแล้ว แล้ว พอแล้วพอแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยชนะครับดูชนะครับอยู่นี่ ดูชนะแล้วพอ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 แล้ว พอแล้วโอ้
หมดยกที่ ท้ายครับ วันนี้ทีมงาน
เย้ ชนะครับชนะครับดูได้เปรียบครับ
ก็ต้อนรับครับ โอโคราชครับคู่มวยที่พีทีวีนะต้นกล้ามวยไทยตอนนี้มาแล้ว
หายใจลึกหายใจลึกเด้
มาไง
โอ้โห แผลเขาขับจนเล็ก
จะบอกเพชรสอศิรวิทย์กับเพชรไทย
ไม่เป็นไรครับต่อยดีครับต่อยดีครับต่อยดีครับ แพ้ยกสี่ครับแต่สี่ยกชนะครับ
ไทยครับขึ้นเวทีได้เลยนะครับ
นะครับ ต่อยดีมากครับวันนี้ โอ้ถ้าเป็น ถ้าเป็นครูเป็นกรรมการนะครูชนะนะเนี่ยให้ชนะนะเนี่ยวันนี้
อ่าดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ยกห้าได้สามยกได้ เสียยกสี่นิดเดียวเอง
เออเนี่ยหนูต่ออย่างมันหนูไม่ต่ออย่างเหมือนยกห้าแล้ว
ดีแล้วหายใจลึก
แม่งร้องแม่งร้องหลับ
ต่อยดีมากเลยวันนี้รู้ป่ะนะ
โคตรดีเลยวันนี้
ต่อยดีต่อยดีมากเลยโห ต่อยดีแล้วต่อยดีแล้วลูก อ่าอ่าอ่า
ยก
ผูกกระจับให้หน่อย อ่าโอเคเดี๋ยวผูกให้
ได้ยกสี่ไปยกไหนยกห้าชนะเลยนะ
ไม่ยกสี่เราเสียเปรียบแต่สามยกเราได้เปรียบยกห้าเราก็ได้เปรียบ แต่เขาให้ยกสี่ ต่อยดีแล้วต่อยดีแล้วหลามดีแล้วดีดีนี่ครับนี่ครับแค่นี้ก่อนครับเบื้องหลังครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ ครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทย หรือ Tingtour เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ